5 เหล่าตัวร้ายที่จะมามีบทสำคัญในโค้งสุดท้ายของวันพีซ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งที่ช่อง TodayManga ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆชาววันพีชที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนด้วยนะครับ แน่นอนครับว่าในตอนนี้เนี่ยลูฟี่เขาก็ได้โค่นไคโดแล้วก็ก้าวขึ้นไปเป็นหนึ่งใน4จักรพรรดิแห่งท้องทะเลแล้ว ซึ่งนั่นก็ทำให้เราเห็นว่าวันพีชภาควาโนะเนี่ยกำลังจะจบลง และจากปากของผู้เขียนอย่างอาจารย์โอดาเองเนี่ยเขาก็ได้มีการกล่าวมาว่าเนื้อเรื่องของวันพีชเนี่ยกำลังจะก้าวเข้าสู่ภาคสุดท้าย โดยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีช่วงหนึ่งใช่ไหมครับที่วันพีชเขาถูกงดไป1เดือน ซึ่งอาจารย์โอดาเขาก็ได้บอกว่านอกจากเขาจะใช้เวลาตรงนั้นไปกับการพักผ่อนแล้วเนี่ยเขาก็ยังใช้เวลาบางส่วนไปกับการเตรียมตัววางบท เพื่อเขียนวันพีชภาคสุดท้ายหรือว่า Final Saga แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นแต่ก็อย่างที่เราเห็นกันว่ามันก็ยังมีอีกหลายตัวละครเลยนะ ที่เขาก็ยังไม่ได้ออกโรงมาโชว์พลังของเขาอย่างเต็มที่สักที โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับไอตัวละครที่มันยังมีบทผูกพันหรือว่ามีปริศนาที่เขายังซ่อนอยู่ ในภาคนี้เราก็จะได้เห็นพวกเขาเด่นขึ้นมากันอย่างแน่นอน ดังนั้นหัวข้อที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ 5 เหล่าตัวร้ายที่จะมามีบทสำคัญในโค้งสุดท้ายของวันพีซซึ่งจะมีตัวละครตัวไหนกันบ้าง แล้วก็ลองไปรับชมรับฟังกันได้เลย เริ่มจากคนแรกนั่นก็คือซาคาซึกิหรือว่าจอมพลอาคาอินุนั่นเองสำหรับตัวละครตัวนี้เขาเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจผลมากุมากุหรือว่าผลแมกมาสายโลเกีย ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาสามารถสร้างควบคุมหรือว่าเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองให้กลายเป็นแมกมาได้ และเนื่องด้วยการที่เขาเป็นถึงจอมพลแห่งกองทัพเรือเนี่ยเขาจึงมักไปมีปัญหากับทั้งโจรสลัดและก็คณะปฏิวัติอยู่เสมอๆซึ่งสำหรับเขาแล้วเนี่ยเขาจะไม่มีคำว่าเมตตาแล้วก็ปราณีให้กับคนชั่ว ใครก็ตามที่เป็นโจรสลัดไม่ว่าจะมีลักษณะนิสัยยังไงก็ตาม แต่ถ้ามาถึงมือเขาโทษก็คือต้องตายสถานเดียว ซึ่งในตอนนี้เนี่ยโจรสลัดที่เขาได้หมายหัวอยู่นั่นก็คือหมวกฟางลูฟี่ ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตัวละครตัวนี้ในอนาคตอันใกล้เนี่ยเขาจะต้องมีบทที่มันโดดเด่นขึ้นมาอย่างแน่นอน และนอกจากการที่เขาเป็นจอมพลนะครับมันก็ยังมีอีกหลาย ๆ วีรกรรมของเขาที่ทำให้เขาเนี่ยจะต้องไปปะทะกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางและก็คณะปฏิวัติในอนาคต ยกตัวอย่างเช่นในตอนที่อาคาอินุเขายังเป็นแค่พลเรือโทนะครับในตอนนั้นเขาได้รับมอบหมายให้ไปจัดการนักปราชญ์ที่เกาะโอฮาร่าเนื่องจากนักปราชญ์เหล่านั้นนะครับกำลังศึกษาประวัติศาสตร์ในช่วง100 ปีที่หายไป โดยอาคาอินุเนี่ยครับเขาได้ทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด โดยเขาไม่ได้เห็นใจหรือว่าสงสารใครแม้แต่นิดเดียว และด้วยความสุดโต่งของอาคาอินุนะครับเขาได้ทำลายเกาะนั้นทิ้งพร้อมกับฆ่าคนบนเกาะทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นประชาชนธรรมดาหรือว่าลูกเด็กเล็กแดงก็ตาม เรียกได้ว่าในตอนนั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เลยก็ว่าได้ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีหลงเหลืออยู่ เนื่องจากโรบินเนี่ยเขาได้รับการช่วยเหลือจากแฮควาดีซาโล และก็อดีตพลเรือเอกอย่างคุซันทำให้โรบินเนี่ยเขาสามารถมีชีวิตรอดออกมาได้ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งวีรกรรมของเขาที่เปรียบเสมือนเป็นชนวนที่ทำให้เขาจะต้องไปปะทะกับทั้งลูฟี่และก็ซาโบอย่างแน่นอนนั่นก็คือ การที่เขาได้ฆ่าเอซที่ศึกสงครามมารินฟอร์ด เรียกได้ว่าวีรกรรมของเขาในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวีรกรรมที่ทั้งลูฟี่และก็ซาโบจะต้องไม่ปล่อยผ่านไปอย่างแน่นอน แต่ส่วนตัวผมแอบคิดว่าคนที่จะได้สู้กับอาคาอินุเนี่ยน่าจะไม่ใช่ลูฟี่หรอกครับ น่าจะเป็นซาโบมากกว่า และก็มาต่อกันที่คนที่2นะครับนั่นก็คือมาชาลดีทิชหรือว่าหนวดดำสำหรับตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจของลูฟี่ในการตามล่าขุมสมบัติลับอย่างวันพีซเลยก็ว่าได้ เนื่องจากหนวดดำเนี่ยเขาถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความเข้าใกล้วันพีซมากๆเลยนะเพราะว่าเขาได้ศึกษาประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน อีกทั้งไม่แน่นะเขาอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถอ่านโพเนกรีฟได้ด้วยซ้ำซึ่งนั่นก็คือสาเหตุที่ผมมองว่าหนวดดำเนี่ยจะต้องมีบทเพิ่มขึ้นในภาคต่อไปอย่างแน่นอน เนื่องจากจุดหมายของหนวดดำแล้วก็จุดหมายของลูฟี่เนี่ยมันคือจุดหมายเดียวกันเลยนะ เพียงแต่ว่าวิธีการเพื่อให้ได้มาเนี่ยมันช่างแตกต่างกันเสียเหลือเกิน ถ้าเป็นลูฟี่นะครับเขาจะทำทุกอย่างให้มันอยู่ในกรอบของความถูกต้อง แต่ถ้าเป็นหนวดดำเขาจะทำได้ทุกอย่างโดยที่ไม่สนวิธีการ เขาสามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อให้เขาครอบครองในสิ่งที่เขาต้องการ ซึ่งถ้าหากเราลองคิดเล่นๆนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าพลังผลปีศาจของหนวดดำเนี่ยก็คือความมืดใช่ไหมส่วนในตอนนี้พลังผลปีศาจของลูฟี่ก็คือเทพพระอาทิตย์หรือก็คือตัวแทนของแสงสว่างเรียกได้ว่าในตอนนี้เขาก็เหมือนอยู่ขั้วตรงข้ามของกันและกัน ถ้าลูฟี่เป็นคนที่ดีสุดๆหนวดดำก็จะเป็นคนที่เลวสุดๆไปเลย ไม่แน่นะในความคิดผมหนวดดำเขาอาจจะเป็น last boss ของลูฟี่ก็เป็นได้สำหรับความสามารถของหนวดดำนะครับก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าเขาโหดมากแค่ไหน เนื่องจากโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่อย่างแชงคูสเนี่ยครับยังเคยไปเตือนหนวดขาวว่าให้ระวังหนวดดำไว้ให้ดีๆ เนื่องจากหนวดดำเนี่ยครับเขาคือคนที่ฝากรอยแผลไว้ที่ตาข้างซ้ายของแชงค์และนอกจากนี้ก็ยังมีตอนที่เอสเขาไปตามล่าหนวดดำเนื่องจากหนวดดำเนี่ยเขาฆ่าซัดบนเรือของหนวดขาวเพื่อแย่งชิงผลปีศาจซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมันทำให้เอสเนี่ยเขาอยากจัดการหนวดดำด้วยตัวของเขาเอง แต่สุดท้ายแล้วคนที่โดนจัดการและก็จับกุมตัวไปนั่นก็คือเอสซึ่งจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็ชี้ให้เราเห็นว่าหนวดดำเขามีความสามารถมากแค่ไหน ซึ่งนอกจาก2เหตุการณ์ที่ผมกล่าวไปนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่สามารถมายืนยันความเทพของหนวดดำเขาได้ นั่นก็คือการที่เขาสามารถครอบครองพลังผลปีศาจได้ถึง2ผลด้วยกัน ประกอบไปด้วยผลแรงสั่นสะเทือนและก็ผลความมืด และถ้าเขาสามารถทำให้พลังผลปีศาจของเขาทั้งสองผลนั้นตื่นมาได้ เขาจะกลายเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความน่ากลัวมากๆเลย แล้วก็มาต่อกันที่คนที่3นะครับ อดีต7เทพโจรสลัดอย่างเอ็ดเวิร์ดวีเบิลชายที่อ้างตัวเองว่าเป็นลูกของหนวดขาว ซึ่งแม้ว่าผมจะใส่เขาอยู่ใน 5 ตัวร้ายนะครับ แต่ที่จริงแล้วเขาก็เป็นแค่คนซื่อบื้อที่ดันแข็งแกร่งคนหนึ่ง และตัวตนจริงๆของเขาก็อาจจะเป็นคนดีก็ได้ โดยจุดประสงค์ที่แท้จริงของวีเบิลนะครับคือเขาต้องการแก้แค้นหนวดดำที่ฆ่าหนวดขาว แต่การกระทำของเขาที่ผ่านๆมาเนี่ยครับก็เป็นผลมาจากการยุยงจากแม่ของเขาอย่างมิสบักกินด้วยกันทั้งนั้น เรียกได้ว่าจากเหตุการณ์นี้ก็สามารถพูดได้เลยว่าควรมีแม่เมื่อพร้อมจริงๆ แต่สาเหตุที่ผมมองว่าตัวละครตัวเนี้ยน่าจะมีบทบาทเพิ่มขึ้นในอนาคตก็คือเขายังมีความลับที่เขายังไม่ได้เปิดเผยว่าเขาเนี่ยเป็นลูกหนวดขาวจริงๆหรือเปล่า อีกทั้งเขายังมีความแค้นต่อหนวดดำไม่แน่นะศึกสงครามที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะไปร่วมวงด้วยก็เป็นได้ และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมก็มองว่ามันก็น่าจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ก็คือเขาน่าจะได้ปะทะกับมันโก้เพราะว่าในตอนนี้เขากำลังตามล่ามันโก้อยู่ แล้วก็มาต่อกันที่กลุ่มคนที่4นะครับนั่นก็คือ5ผู้เฒ่าหรือว่าโกโลเซนั่นเองสำหรับพวกเขากลุ่มนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่มีอำนาจมากที่สุดในรัฐบาลโลกแล้วก็ว่าได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกเขาก็ยังต้องฟังคำสั่งจากท่านอิมสำหรับโกโลเซนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มคนที่เขาได้กุมความลับของโลกไว้มากมาย ซึ่งผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเจตจำนงแห่งดี หรือว่าประวัติศาสตร์100 ปีที่หายไปเนี่ยพวกเขาก็ล่วงรู้ถึงรายละเอียดของมันเช่นเดียวกัน และเมื่อไหร่ที่ลูฟี่หรือใครก็ตามเริ่มเข้าใกล้วันพีชและกำลังจะล่วงรู้ถึงความลับต่างๆของโลก ผมเชื่อว่าพวกเขาทั้ง 5 คนเนี่ยก็จะไม่อยู่เฉยกันอย่างแน่นอน และจากที่ผมกล่าวไปนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้ผมคิดว่าในอนาคตอันไกล5ผู้เฒ่าโคโลเซเขาจะต้องมีบทบาทที่เพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อย แล้วก็มาต่อที่คนสุดท้ายนะครับซึ่งก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากท่านอิม แน่นอนครับว่าสำหรับตัวละครตัวเนี้ยแล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวเขาเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้ก็คือเขาจะต้องเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากๆอย่างแน่นอน เนื่องจากแม้แต่ห้าผู้เฒ่าโกโลเซที่เขาคุมบังเหียนทุกอย่างในกองทัพเรือเนี่ยเขาก็ยังต้องคุกเข่าให้กับท่านอิมคนนี้ ซึ่งอันที่จริงเนี่ยแค่ห้าผู้เฒ่าโกโลเซก็ถือว่าโคตรจะยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นจอมพลพลเอกหรือแม้กระทั่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยเขาสามารถเรียกมาสั่งหรือว่าเรียกมาด่าได้ง่าย ๆ เลย แต่ว่าคนที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นก็ยังต้องก้มหัวให้กับเขา เรียกได้ว่าแม้เขาจะมาแค่ชื่อกับเงาเนี่ยแต่ความยิ่งใหญ่ของเขาก็ได้ประจักษ์ให้คนอ่านอย่างเราได้เห็นแล้ว ซึ่งแม้ว่าเขาจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้แต่เป้าหมายของเขาก็คือพระเอกของเราอย่างลูฟี่อยู่ดี และไม่แน่ว่าในอนาคตลูฟี่ก็อาจจะต้องปะทะกับเขาด้วยก็เป็นได้ ซึ่งผมเชื่อว่าการที่เขาสามารถมายืนในจุดนี้ได้เนี่ยเขาจะต้องมีความสามารถที่มันไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ดังนั้นในอนาคตเราก็ต้องมาคอยติดตามกันต่อไปว่าเขาจะสามารถทำอะไรได้บ้างและเขาจะเก่งขนาดไหน ก็จบกันไปแล้วนะครับกับหัวข้อ 5 เหล่าตัวร้ายที่จะมามีบทสำคัญในโค้งสุดท้ายของวันพีซนอกจาก 5 ตัวละครที่ผมกล่าวไปเนี่ยก็ยังมีอีกหลาย ๆ ตัวละครเลยนะที่เขาก็อาจจะได้บทเพิ่มเติมเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นคิซารุหรือว่าซูเปอร์โนวาคนอื่นๆ นอกจากนี้สำหรับบางตัวละครที่เขาเคยมีบทไปแล้วเนี่ยในภาคนี้เขาก็อาจจะกลับมารับบทสำคัญๆได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นล็อบลูจิเขาก็ได้หรือแม้กระทั่งตัวบาร์กี้เองสำหรับบางคนก็อาจจะแย้งขึ้นมานะครับว่าอ้าวพี่ละแชงคูดล่ะแชงคูดก็อาจจะเป็นตัวร้ายแชงคูดก็อาจจะเป็น last boss ก็ได้นะ ผมก็ต้องขอยืนกรานคำเดิมเลยนะครับว่าสำหรับในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่ายังไงแชงก็ไม่ใช่ last boss แล้วก็ไม่ใช่ตัวร้ายด้วย ยิ่งหลังจากที่ผมได้อ่านมังงะในตอนที่ 1055 แล้วเนี่ยผมยิ่งโคตรมั่นใจเลยว่าแชงเขาก็คงสนับสนุนลูฟี่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแหละซึ่งถ้าถามว่าในมุมมองผมเนี่ยใครจะเป็น last boss ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นหนวดดำนะครับก็คือลูฟี่จัดการหนวดดำส่วนซาโบจัดการอาไคนุอะไรทำนองนี้ ซึ่งแน่นอนว่าคนอ่านอย่างเราเนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าในอนาคตเนื้อหามันจะออกมาในรูปแบบไหน แต่สำหรับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆมองว่าตัวละครตัวไหนมีความเป็นไปได้ที่จะเป็น last boss มากที่สุด ก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจ ส่วนผมต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ